สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ตรวจโควิดให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ เราได้อุปกรณ์มา จากร้านฟาซิโนครับผม เพื่อที่จะทำการ test โควิด ส่งให้กับบริษัทที่เราจะเข้าร่วมงานทุกๆครั้งนะครับ ผมอันดับแรกก็ต้องล้างมือให้สะอาดครับ ผมล้างมือเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเตรียม ที่ตรวจครับ ที่อยู่ในซองครับ ฉีกไว้ก่อน รอไว้นะฮะ แล้วก็ เราจะทำการ สวอปหรือ เรียกง่ายๆว่าทำการแยงจมูกนะครับ ในคู่มือบอกว่า ให้ แหย่เข้าไป หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ ผมจะเริ่มแล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า เซน แล้วหมุนซ้ายหมุนขวาครับ แต่เวลาไปโรงพยาบาลเขาจะแหย่ลึกมาก ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทิ้งไว้ หมุนซ้ายขวาประมาณ สิบห้า วินาที อ๋อ แล้วก็มาทางซ้ายครับ หมุนซ้ายขวา นับหนึ่งถึงสิบห้าครับ เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นก็นำก้านอ๋อ ทุกๆครั้งที่ผมทำผมจะเสียน้ำตา <laughs> ให้กับการ สวอปทุกครั้ง มันเป็นเรื่องเศร้าจริงๆครับ แล้วก็ นำก้านที่เราแหย่ครับ ใส่ลงไปใน ชุดน้ำยาที่เขาเตรียมมาไว้ให้ เมื่อใส่ไปเรียบร้อยนะครับผม ก็ ปิด จุก แล้วก็เตรียมตัวเทสนะครับ ตัวเทสก็จะมีขีดให้เราเห็นครับ ขีดตัว C และขีดตัว T น้ำยาจะวิ่งนะครับ น้ำยาจะวิ่งผ่าน ผ่านตัว T มาขึ้นที่ตัว C ถ้าน้ำยาวิ่งผ่านตัว T แล้วเกิดปฏิกิริยา มีขีดขึ้น หนึ่งขีด แล้วผ่านมาที่ตัว T อีกหนึ่งขีด แสดงว่าเราเป็นโควิดนะครับ แต่ถ้าวิ่งผ่านมาถึงตัว C เลย เราไม่เป็นโควิด โอเค ผมจะเริ่มหยดแล้วนะครับ เรามาเริ่มหยดพร้อมกันนะครับ หนึ่งหยดครับ สองหยด สามหยด และสี่หยด ไปแล้วครับ ต่อไปเป็นการอ่านค่าครับ น้ำยาจะค่อยๆวิ่ง ครับ ตรงนี้เป็นช่วงที่ลุ้นมากๆครับ ดูกันชัดๆ ตอนนี้เราวิ่งผ่านตัว T ไปแล้ว ลักษณะแบบนี้ เราสบายใจได้ในระดับหนึ่งครับว่า ตัวเราปลอดภัย และน้ำยาก็วิ่งยาวมา โอเคครับ ถ้าขึ้นผลแบบนี้นะครับ แสดงว่า เราปลอดภัยจากเชื้อโควิดเบื้องต้นนะครับ ต้องย้ำว่าเบื้องต้น เพราะว่านี่เป็นการเทสในระดับเบื้องต้นเท่านั้น แล้วก็ต้องชี้แจงว่ากรณีถ้าเพื่อนๆได้ทำแล้ว หยดน้ำยาลงไปแล้วที่ ตัว C และตัว T ไม่ขึ้นอะไรเลย ต้องทำการเทสใหม่นะครับ เพราะว่าอันนั้น รู้สึกว่าอุปกรณ์จะไม่สมบูรณ์นะครับ หลังจากรอผลมาแล้ว สิบห้า นาทีครับ ผลยืนยัน เหมือนเดิม ชัดไหมครับอ้าวไม่ชัด นะครับ ผลยืนยันเหมือนเดิมครับ ยังขึ้นอยู่ที่ตัว C สิบห้า นาทีแล้ว สรุปแล้ว ในวันนี้ ผม ไม่ไม่พบเชื้อครับ แล้วก็ในกรณีที่ทุกๆท่านที่ตรวจแล้วพบสองขีดที่เครื่องเทสนะครับ นี่คือการตรวจเบื้องต้น ให้ท่านติดต่อโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆท่านนะครับ เพื่อที่จะทำการตรวจอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่ท่านพบสองขีดนะครับ เพื่อที่จะได้มีการเทสที่มัน มากขึ้น แล้วก็จะได้ทำการรักษาในครั้งต่อทางต่อๆไปนะครับ ช่วงหลังนี้ก็โควิดเริ่มระบาดหนัก ขอให้ทุกๆคนใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับ ออกจากบ้านก็สวมแมส แล้วก็ทางที่ดีครับ ทุกครั้งที่จะสัมผัส บริเวณใบหน้าและก็จมูกปากของเราล้างมือทุกๆครั้งนะครับ แอลกอฮอล์ยังช่วยได้ดีอยู่ครับผมขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดครับผมสวัสดีครับ